สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับ เป็นกล้องใส่ซิมรุ่นใหม่ของค่าย Vstarcam ตัวนี้เป็นโมเดล CG ห้าห้าศูนย์ โมเดล CG ห้าห้าศูนย์ เป็นกล้องใส่ซิมนะครับ ใส่ซิม สี่จี เป็นกล้องเลนส์ fix อีกรุ่นหนึ่งที่ใส่ซิมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเจ้ากล้องตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็มีวิธีการเล่นยังไงติดตั้งยังไงนะครับ กล้องรุ่นนี้นะครับ จะไม่ได้ใช้แอป iPhone แล้วนะครับ จะใช้เป็นแอป O-Kam ในกล่องเนี่ยเขาให้อะแดปเตอร์ให้ขายึดนะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวกล้องกัน นี่นะครับ เจ้าตัวกล้องจะมีสองเสานะครับผม หน้าตาของเลนส์กล้องนะครับ จะมีไฟ เป็นตัวนี้จะเป็นไฟอินฟราเรดสลับกับไฟ แอล อี ดี นะครับผมจะทำงานได้ทั้งสองระบบเลย ตัวนี้จะใช้ O-Kam นะครับผม ถ้าใช้ iPhone เนี่ยถามว่าเปิดดูภาพได้ไหม เปิดดูได้ครับ แต่ว่าจะคุยตอบโต้กับกล้องไม่ได้นะครับ จะไม่ได้ยินเสียงที่ตัวกล้องต้องเปลี่ยนไปใช้แอป O-Kam นะครับผม แล้วตัวนี้จะมีความอัจฉริยะขึ้นมาก็คือเรื่องไฟเนี่ยมันเป็นสองระบบ คือเราสามารถเลือกเปิดเป็นอินฟราเรดหรือเป็น แอล อี ดี แบบอัตโนมัติได้ เวลามีแสงพอนะครับ ไฟก็จะตัดการทำงานเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แสงน้อยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็นอินฟราเรดหรือว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ถ้าเราเลือกใช้เป็นไฟ แอล อี ดี ก็จะเป็นภาพสีในตอนกลางคืนนะครับผม ตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความฉลาดนะครับผมเวอร์ชั่นใหม่นะครับ โอเค ที่เขาแถมมาให้ในกล่องก็จะมีไขควงนะครับ มีไขควง มี มีขายึด ขายึดกล้องครับ เอาไว้ยึดกล้องแบบนี้เลย แล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้นะครับ มีหกเหลี่ยมมาให้ แล้วก็มีฮุกมีน็อตนะครับ เอาไว้สำหรับยึดกล้องหกเหลี่ยมก็เอาไว้สำหรับตั้งองศานะครับ องศา องศาของขาตั้งกล้อง นะครับผมให้มาครบเลยไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับอะแดปเตอร์ไฟ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับหน้าตาของเจ้าตัวกล้องก็จะ มีสองเสานะครับผมด้านหน้าก็อย่างที่ผมบอกเป็นไฟอินฟราเรดกับไฟ แอล อี ดี ทำงานร่วมกันนะครับหกดวงส่วนด้านบนเนี่ยด้านบนสองดวงอ่ะจะเป็นไฟเขาเรียกไฟฉุกเฉินไฟสีน้ำเงินกับไฟดวงสีแดงสลับกันตัวนี้มีเสียงไซเรนมีไฟฉุกเฉินคุยตอบโต้ได้ใส่ซิมได้นะครับ ใส่ซิมจะใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับผมใส่ซิมจะใช้ Wi-Fi ไม่ได้แล้วสายที่ให้มาเนี่ยจะไม่มีสายแลนนะครับจะเป็นสายไฟเลี้ยงอย่างเดียวด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านใต้ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีช่องเสียบ เอส ดี card จะช่องใส่ซิมจะอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวผมจะเปิดฝามาให้ดูนะฮะขันน็อตออกสี่ตัว นะครับตัวนี้ผมขันน็อตออกไปแล้วนะครับผม เปิดฝามาฝาจะแกะยากนิดนึงนะครับผมฝาจะแกะยากเลยนะครับผมใช้เป็นพวกอะไรแหลมๆนะครับเขี่ยตรงรูน็อต เขี่ยตรงรูน็อตแล้วยกขึ้นแบบนี้นะครับถึงจะออกนะครับจะแกะยากนิดนึงนะครับมีน็อตสี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านในกล้องฝานี่ก็คือลำโพงนะครับคุยตอบโต้กล้องได้ด้วยนะครับมีลำโพงมีไซเรนมีครบทุกอย่างเลย นะครับตัวนี้จะมี ลูกยางกันน้ำ ซีลมาให้อย่างดีนะครับ มันเลยแกะยากนิดนึงนะครับเพราะมีลูกยางกันน้ำอยู่ด้วย นะครับตัวนี้ลำโพงก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเสียงดังใช้ได้ นะครับถ้าจะเห็นได้ว่าตรง ด้านล่างนะครับตรงด้านล่างผมหันกล้องขึ้นชี้ขึ้นด้านบนอย่างนี้ด้านล่างคือช่องใส่เมมนะครับผมด้านล่างนะครับด้านบนติดกับขอบเลยจะเป็นช่องใส่ซิม นะครับข้างๆที่เสียบเมมก็คือจะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ด้านในจะไม่มีอยู่ด้านนอกนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งแล้วลองให้ดูลูกเล่นของกล้องว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาภาพจริงมาให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยสามล้านพิกเซลมันจะชัดขนาดไหนนะครับตัวนี้ขนาดภาพ หนึ่งสองเก้าหก พี อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนละเอียดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่โหลดแอปพลิเคชันเลยตัวนี้ใช้แอปพลิเคชัน O-Kam นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่โหลดเลยนะครับเข้ามาใน App Store หรือ Play Store นะครับเครื่องผมเนี่ย เป็น iPhone นะครับ iPhone ก็จะเข้า App Store ส่วน อ่า Android นะครับ Android ก็จะเข้า Play Store นะครับเข้าไปโหลดพิมพ์คำว่า O-Kam แบบนี้นะฮะ พิมพ์คำว่า O-Kam เสร็จปุ๊บเนี่ย เข้าไปโหลดแอปเลยกดโหลดกดติดตั้งนะครับพอเข้าแอปได้นะครับจะเจอหน้าตานี้นะครับผมผมจะสอนลงทะเบียนด้วยนะครับจะเห็นข้างล่างว่าคำว่าสมัครตอนนี้นะครับหรือ Register now ถ้าเป็นภาษาอังกฤษกดตรง Register หรือสมัครตอนนี้นะครับผมก็คือการลงทะเบียนนั่นเอง นะครับตรงนี้เขาจะให้กรอกอีเมลนะครับแต่ผมจะไม่ใช้อีเมลนะครับผมจะไม่ใช้อีเมลผมจะกดตรงด้านล่างนะครับฉันไม่มีอีเมลกดยืนยัน นะครับ ตรงนี้ให้ใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษปนตัวเลขใส่ชื่อภาษาอังกฤษปนตัวเลขเป็นอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งมั่วๆไป นะครับปนตัวเลขรวมกันให้ได้แปดตัวนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แปด ตัว รหัสผ่านก็เหมือนกันนะครับ ใส่ชื่อภาษาอังกฤษปนตัวเลขนะครับ ผมจะ Copy ชื่อลงมาใส่รหัสผ่านเลย นะครับ จะเห็นว่าชื่อรหัสผ่านเหมือนกันนะครับ กดฉันยอมรับแล้วนะครับ แล้วก็ส่ง แอปพลิเคชันจะเข้าระบบทันที ถ้าชื่อเราไม่ซ้ำนะครับ ถ้าชื่อเราไม่ซ้ำมันจะเข้าระบบทันที พอเข้าระบบไปแล้วนะครับผม จะเจอกับหน้าตานี้นะครับ เจอหน้าต่างนี้เลย แล้วเราก็กดเพิ่มอุปกรณ์ไปสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชัน O-Kam ก็จะติดตั้งง่ายๆประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊ก กล้องแล้วก็เพิ่มกล้องให้ดูเลยนะครับ พอเข้าแอปมาแล้วนะครับ ให้กดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ จะเห็นคำว่าเพิ่ม อยู่ตรงนี้นะครับ กับจุดนี้ก็คือบวกกดตรงไหนก็ได้นะครับ จะกดบวกหรือกดเพิ่มก็ได้ที่เดียวกันนะครับ ผมกดบวกแล้วกัน มันจะให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ นะครับ ผมให้เราสแกน สแกนด้านหลังตัวกล้องเลยนะครับ มันจะบอกว่า ผู้ตอนนี้นะครับ ซึ่งภาษาไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นผูกอุปกรณ์นะครับ ก็คือกดผูกตอนนี้ นะครับ กดผูกไปเลย รอสักครู่ครับ กล้องก็จะเข้ามาอยู่ในแอปทันทีง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เรารอให้คำว่าออนไลน์ขึ้นนะครับ จะมีคำว่าออนไลน์อยู่ด้านบนขวา ตรงนี้เขาจะให้เรา sync กับ cloud นะครับ เขาจะให้ทดลองฟรี เจ็ด วันนะครับ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผม สำหรับผมไม่ใช้นะฮะ กด play เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าภาพมาไหมนะครับ อ่า นี่ นะครับ กล้องออนไลน์แล้ว จะประมาณนี้เลยนะครับผม สามารถเลือกปรับความคมชัดเป็น Super เอช ดี จากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่ผมปรับเป็น Super เอช ดี เลยนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ มีด้านซ้ายมือก็จะมีให้ปรับความคมชัด Super เอช ดี เอช ดี แล้วก็ เอส ดี นะครับ มีรูปหูฟัง ก็คือฟังเสียงจากบริเวณกล้อง ผมเร่งเสียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถือว่าไมค์จับเสียงได้ดีมากนะครับ ตัวนี้จะพูดตอบโต้กับกล้องได้โดยการกดที่รูปไมค์นะครับ ถ้ากดตอนนี้เสียงมันจะสะท้อนมากเลยนะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะฮะ ฮัลโหล ประมาณนี้นะครับ คุยตอบโต้กับกล้องได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ คือการตั้ง preset นั่นเองเหมือนกับแอป iPhone เลย แต่สำหรับกล้องเลนส์ fix ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันหมุนไม่ได้นะครับผม โอเค ส่วนอันต่อมาก็คือโหมดส่องกลางคืนนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอากลางคืนเป็นขาวดำหรือส่องกลางคืนเป็นสีส่องกลางคืนอัจฉริยะนะครับ แต่ว่าที่ใช้งานจริงเนี่ยส่วนมากจะเป็นขาวดำกับสีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกสีดูนะครับ เดี๋ยวลองดูมันทำงานยังไง อ่า เห็นไหมครับ พอแสงน้อยปุ๊บเนี่ย ระบบไฟจะทำงานทันทีนะครับ เราก็เลือกว่าจะเป็นอินฟราเรดหรือว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็คือกลางคืนภาพสีนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกได้สองแบบ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นอินฟราเรดดูนะครับ ก็คือขาวดำ อ่า ทำเหมือนเดิมครับ ให้แสงไม่พอ เห็นไหมครับ มันจะเป็นไฟดวงแดงๆแทนนะครับ กลางคืนก็จะเป็นภาพขาวดำ ถ้าแสงพอเมื่อไหร่ ระบบอินฟราเรดระบบไฟจะตัดการทำงานทันที จะเป็นการทำงานอัตโนมัตินะครับ ลูกเล่นก็จะอยู่ตรงนี้ อีกอันนึงก็คือเสียงไซเรนนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้ อ่า ก็จะมีเสียงไซเรนประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือไฟสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ เราสามารถเปิดได้จากตรงนี้ เราก็จะมี screenshot ก็คือการถ่ายรูป ลงมือถือเรานะขณะนั้นมันจะอยู่ในคลังภาพนะครับผม กับถ่ายวิดีโอลงคลังภาพเหมือนกันนะครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปจะไม่เกี่ยวกับการบันทึกลง เอส ดี card นะครับ ตรงนี้จะเปิดระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะครับ สามารถตรวจจับคนได้นะครับ จากตรงนี้เลย จับภาพมนุษย์นะครับ จับภาพเคลื่อนไหวหรือปิดนะครับ โอเค ส่วนกรอบใบหน้าเนี่ยเราจะเลือกเปิดหรือปิดก็ได้ มันจะเป็นวงแดงๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ก็คือมันจะเป็นระบบตรวจจับคนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ติดตามร่างกายมนุษย์ก็คือมันจะใช้กับกล้องที่หมุนได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับสำหรับเลนส์ fix ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นอยู่ประมาณนี้เลย เอ่อ วาดบริเวณตรวจจับอันนี้ก็คือการวาดบริเวณที่เราไม่ต้องตรวจจับนะครับ ส่วนอีกอันนึงติดตามร่างกายคนก็คือการติดตามมนุษย์นั่นเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ใช้กับกล้องที่หมุนได้ ตัวนี้หมุนไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับ กรอบใบหน้าก็คือการจับมนุษย์นั่นเองนะครับ เกี่ยวกับการแจ้งเตือนอันนี้เปิดได้นะครับ เราสามารถเปิดได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเห็นว่า Preview ตัวอย่าง Real Time ก็คือการดูภาพ Real Time นั่นเอง ส่วนอันกลางก็คือการดูย้อนหลังบนคลาวด์นะครับ ถ้าเราไม่ได้สมัครคลาวด์มันจะมีให้ใช้คลาวด์ฟรีประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ เอส ดี card เนี่ย เราต้องกดดูทางด้านขวามือสุดนะครับ ก็คือการดูย้อนหลังผ่าน เอส ดี card นั่นเอง ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปดูที่ตั้งค่า ตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกการจัดการวิดีโอ ปรับภาพกลางคืนขาวดำ กลางคืนสี กลางคืนอัจฉริยะนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ แล้วก็สามารถกลับภาพได้นะครับ ก็คือถ้ากล้องเป็นแบบ กลับหัวนะครับ เราสามารถกลับภาพได้นั่นเองนะครับ แล้วเราติดตั้งกล้องกลับหัวนะครับ จะใช้กับพวกส่วนมากจะใช้กับพวกกล้องภายในนะครับ แล้วก็สั่ง restart อุปกรณ์ได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือสั่ง restart เจ้าตัวกล้องได้นะครับ มีอะไรอีก มีสุขภาพอุปกรณ์ ตรงนี้ก็จะแสดงเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็หมายเลข ยู ไอ ดี ของกล้องนะครับผม แม็ก Activate เวลา Activate นะครับ ฟังก์ชันเฝ้าสังเกตคือเป็นพวกระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว ตรวจจับมนุษย์นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อื่นๆก็จะประมาณนี้ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือการตั้งค่าการบันทึก ที เอฟ ก็คือการ format เอส ดี card ที่ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเราติดตั้งกล้องนะครับ เราใส่ เอส ดี card เข้าไป สิ่งแรกที่ต้องทำคือการ format เอส ดี card ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น เมม สามสิบสอง จิก จะไม่ต้อง format นะครับ แต่ถ้าเป็น หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ต้องกด format ก่อนนะครับ กล้องถึงจะบันทึกลง เอส ดี card อัตโนมัตินะครับผม ถ้าเราไม่ format มันจะไม่บันทึกนะครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันของ O-Kam เป็นแอปใหม่นะครับ ผมต้องอธิบายละเอียดหน่อย ส่วนวิธีการแชร์นะครับ จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชัน O-Kam ก็มีให้แชร์เหมือนกัน การแชร์อุปกรณ์ไปยังมือถือเครื่องอื่นๆ ก็สามารถกดแชร์ได้จากตรงนี้นะครับ ลูกเล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ Optical Zoom ผ่านแอปได้นะครับ ก็จะกดซูมได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับผม Optical Zoom ก็จะซูมได้ ห้า เท่านะครับ ซิมอินเทอร์เน็ตของผมความเร็วประมาณ สิบ เมกนะครับ จะเห็นได้ว่ากล้องมันเรียลไทม์มากๆนะครับ delay น้อยมากนะครับ กล้องรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ มัน delay น้อยนะครับผม delay ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ พวก CG ห้าสิบสอง เนี่ย delay ประมาณ สามถึงสี่ วิเลยนะครับผมก็จะทำมาปรับปรุงมาได้ดีขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันฉลาดขึ้นก็คือเรื่องเรื่องการปรับระบบไฟเราไม่ต้องไปตั้งค่าให้กล้องมันเปิดไฟเองปิดไฟเองตัวระบบแอปพลิเคชันมันจัดการในตัวของมันเองค่อนข้างจะอัตโนมัติดีโดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลย เราแค่เลือกว่ากลางคืนภาพสีหรือว่าจะเอากลางคืนภาพขาวดำแค่นั้นนะครับโอเคนะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ต้องง้อ Wi-Fi บ้านนะครับ ใส่ซิมเสียบปลั๊กเนี่ยผมเสียบปลั๊กอย่างเดียวใส่ซิมนะครับ ดูออนไลน์ผ่าน สี่จี ได้เลย ดูได้ทั่วประเทศต่างประเทศก็ดูได้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆกับ Vstarcam CG ห้าห้าศูนย์ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาภาพย้อนหลังมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปติดจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูว่ากล้องรุ่นนี้มันชัดขนาดไหนนะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ